สวัสดีค่ะ วันนี้จูนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สยามค่ะ วันนี้นะคะจูนพามาถ่ายรายการคำถาม Car ใจค่ะ ซึ่งเป็นรายการใหม่ของเรานะคะ เป็นรายการที่เกี่ยวกับรถยนต์นั่นเองค่ะ เป็นรายการนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปถามหาคำตอบนะคะสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะว่าคำถามที่เราจะถามเนี่ยเขาจะตอบว่าอะไรบ้างแหมช่วงนี้นะคะ ฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยกำลังเป็นปัญหาอย่างมากเลยทีเดียว เราอยากรู้ค่ะว่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยจะสามารถเข้าไปในภายในรถยนต์ของเราได้หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มไปถามกันเลยค่ะ
เข้าได้
ไม่ได้ครับ
ได้ค่ะ
เข้าได้
เข้าไม่ได้
ได้ค่ะ ไม่น่าจะรอด
พี่ทั้งสองคนคิดว่าฝุ่น PM สองจุดห้า มันสามารถเข้าไปภายในรถยนต์ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยแต่ว่าเข้าได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอะคะทำไมถึงได้แล้วไม่ได้อะ
มีกระจก
ของผมผมจะคิดว่ามันจะมีโหมดแบบเอาอากาศเข้ามาภายในรถใช่ป่ะเราก็เหมือนเอาฝุ่นมาด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ มีเหตุผล
ผมไม่กดไง
ฮะ
ผมไม่กด
แต่เฮ้ยแต่ผมชอบกดอะผมชอบกลิ่นกลิ่นของ ธรรมชาติอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าเรามีแบบเครื่องกรองแอร์อยู่ในรถ แล้วก็มีเครื่องกรองอากาศ PM สองจุดห้า มันจะช่วยได้ไหมอะ
เออนั่นน่ะสิ
ช่วยได้ครับ
น่าจะน่าจะนะ
ตอนนี้ฝุ่น PM สองจุดห้า มันเยอะมากเลยอ่ะ มันสามารถที่จะเข้าภายในรถยนต์ได้ไหม
อ๋อเข้าได้ก็เวลาเปิดประตูรถเปิดกระจกรถอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเข้า ถ้าอยู่บนถนนก็ยิ่งเข้าขึ้นไปเยอะเลย
ถ้าเราอยู่ในรถมันจะช่วยสามารถทำให้เราหายใจเอาฝุ่น PM สองจุดห้า น้อยลงไหมอ่ะ
เอ่อก็น้อยน้อยกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็มีระบบปรับอากาศอะไรของมัน
คิดว่าฝุ่น PM สองจุดห้า มันสามารถเข้าไปภายในรถยนต์ได้ไหมอ่ะ
อืมถ้าเป็นส่วนตัวคิดว่าเข้าได้ เพราะว่าฝุ่น PM สองจุดห้า มันจะเป็นแบบฝุ่นที่มันเป็นขนาดเล็กอะค่ะ
อ่า มันเล็กกว่าเครื่องกรองใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยรถเยอะขนาดเนี้ย PM สองจุดห้า ก็เยอะ แล้ว PM สองจุดห้า มันสามารถเข้าไปภายในรถยนต์ได้ไหมอะคะ
ส่วนตัวคิดว่าได้ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าได้หรอ
เพราะว่า ลมในช่องแอร์เนาะมันก็แบบมีถ่ายเข้าถ่ายออก มันคิดว่ามันต้องมีส่วนหรือบางอย่างที่แบบต้องดึงมาบ้าง เพราะว่า PM สองจุดห้า มันไม่ได้เรื่องชั้นบรรยากาศ คิดว่ามัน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 แบบทั่วไปเลยใช่ค่ะ
โอ้ยตอบมีสาระมากเลยอะถามว่าฝุ่น PM สองจุดห้า มันสามารถเข้าไปภายในรถได้ไหมอะคะ
อืมส่วนตัวขิงคิดว่าได้ค่ะ เพราะว่าอ่าจากประสบการณ์คือเวลาเราเปิดเข้าไปในรถอย่างเงี้ยเราเปิดประตูเข้าไป ซึ่งมันก็มีมลภาวะเข้าไปกับเรา ทีนี้ระบบกรองอากาศมันก็ขึ้นอยู่กับตัวรถด้วยว่ารถรุ่นนั้นมันใหม่เก่ายังไง ซึ่งถ้ารถมันเก่าอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีระบบกรองอากาศที่มันดีทำให้แบบ PM ตรงนั้นมันก็ยังอยู่กับเราอืมมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถด้วยระบบกรองอากาศด้วยค่ะ ประมาณนี้
ฝุ่น PM สองจุดห้า มันสามารถเข้าไปภายในรถยนต์ได้ไหมอะ
คิดว่าได้นะคะแบบเวลาเราเปิดประตูหรือว่าเราเปิดหน้าต่างอะค่ะ มันก็สามารถเข้ามาได้ ยิ่งถ้ามีลมมันก็ยิ่งเข้ามาได้ค่ะ
อ่าแล้วคิดว่าถ้าสมมติว่าเรามีเครื่องกรองอากาศดีๆ หรือว่าที่กรอง PM สองจุดห้า มันจะสามารถช่วยได้ไหมอ่ะ
ก็ช่วยได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นค่ะ
ตอนนี้โอ้โหบรรยากาศมันค่อนข้างแย่เลยฝุ่น PM สองจุดห้า หนาแน่นมาก ก็เลยจะถามว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะคิดเข้าไปอยู่ภายในรถอ่ะมันจะสามารถปลอดภัยจากฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ไหมอ่ะ
ผมว่าไม่น่าจะรอดจากฝุ่น PM สองจุดห้า นะเพราะว่าคือมันฝุ่นมันละอองเล็กมากเลย มันน่าจะแบบเข้ารถได้แล้วก็แบบบางบางรถมันจะมีระบบแบบว่าถ่ายเทอากาศด้วยผมว่ามันน่าจะเข้าได้ครับ
อ่าค่ะพี่
ผมก็คิดเหมือนกับพี่พี่แล้วผมเพราะว่ารถส่วนใหญ่คือมันอาจจะมีแบบ ระบบที่เอาไว้เปิดให้ลมด้านนอกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ถ้าฝุ่นมันเยอะขนาดนี้ทำไมวันนี้พี่สองคนถึงไม่ใส่แมสมาล่ะ
อ๋อพอดีทำงานครับ
ที่ทำงานเสร็จ
ใช่ครับผม
อ่าทำงานอะไรกันคะ
เป็นช่างตัดผม
อ๋อโอ้มีน่ารักจังทำไมผมสวยนะ ปกติแล้วเนี่ยใช้รถแบบไหนกันนะคะ
เออเป็นขนส่งสาธารณะอะค่ะ
อ๋ออุ้ยทีนี้เวลาเรานั่งรถขนส่งสาธารณะเนี่ยก็จะต้องแบบรู้เลยว่าฝุ่น PM ตอนนี้มันเยอะมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะถามว่าฝุ่นอ่ะมันสามารถเข้าไปภายในรถได้หรือเปล่าคะ
คิดว่าได้ค่ะ
อะไรคะ
เพราะว่าเวลาที่แบบว่าแบบเขาจอดรถรับผู้โดยสารนะคะเขาก็คือแบบบางทีก็มีฝุ่นเข้าอะไร
อ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่คิดว่าฝุ่น PM สองจุดห้า มันสามารถเข้าไปภายในรถยนต์ได้หรือเปล่าคะ
คิดว่าเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าระบบข้างในแอร์เนี่ยมันมันก็จะมีฟิลเตอร์นะ มันก็ไม่สามารถที่จะดูดลมข้างนอกออกมาได้ นอกจากเป็นห้องเครื่องครับแบบนี้คงเข้าไม่ได้ นอกจากคุณจะเปิดประตูเข้าเข้าออกอย่างเงี้ยมีมีผลแต่ไม่มีเปอร์เซ็นต์เยอะ นอกจากเราเปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าออกบ่อยๆนั่นน่ะอาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่มากครับ
ค่ะ
ปกติผมก็ไม่แพ้ฝุ่นอยู่แล้ว นะ
ค่ะพี่เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำถามคาใจใน อี พี นี้หวังว่าเขาจะได้คำตอบที่ตรงใจคุณผู้ชมไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันดีกว่า ว่าฝุ่น PM สองจุดห้า สามารถเข้าไปภายในรถยนต์ได้หรือไม่ไปชมกัน
ในห้องโดยสารรถยนต์ของเรานะคะจะมีไส้กรองอากาศหรือกรองแอร์ที่ช่วยป้องกันมลพิษขนาดเล็กเข้ามาภายในรถได้ ซึ่งกรองแอร์จะดักจับอนุภาคที่มีขนาดเล็กถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน ซึ่งเล็กกว่าความหนาของเส้นผมของเราถึง สามร้อย เท่า เพราะฉะนั้นพวกละอองเกสร ฝุ่นละอองบนถนน ควันไอเสีย และแบคทีเรียต่างๆ ไม่สามารถเข้ามาในรถของเราได้ แต่ฝุ่น PM สองจุดห้า นั้นมีขนาดเล็กมาก จึงสามารถเล็ดลอดเข้ามาในรถยนต์ของเราได้บางส่วนค่ะ
คำตอบก็คือเข้าได้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะ ชอบคำถามคาใจดีๆ แบบนี้เกี่ยวกับรถยนต์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับเราในทุกๆ ช่องทางเลยนะคะ ส่วน อี พี หน้าเราจะไปถามคำถามว่าอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย